ไปติดตามความคืบหน้ากรณีที่มีนักวิ่งรายหนึ่งค่ะเขาไปวิ่งที่สวนสาธารณะแห่งหนึ่งในพื้นที่นนทบุรีหลังจากนั้นเขาถูกวางยาและได้รับการยืนยันแล้วนะคะว่าในขวดน้ำมีสารไซลาซีนถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วเขาไม่ใช่คนแรกที่เจอเหตุการณ์แบบนี้ค่ะย้อนกลับไปวันที่ สิบห้า มิถุนายนมีชายรายหนึ่งเจอเหตุการณ์ลักษณะเดียวกันส่วนนักวิ่งที่ออกมาเปิดเผยเรื่องราวเหตุการณ์เกิด สิบเก้า มิถุนายนความคืบหน้าจากเหตุการณ์ที่คุณวิโรจน์ตกเป็นเหยื่อจนกระทั่งเขาต้องถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลในครั้งนี้ค่ะรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งพลตำรวจตรีธนายุทธวุฒิจรัสธรรมรงค์บอกว่าขณะนี้ฝ่ายสืบสวนรู้ตัวบุคคลต้องสงสัยที่ลงมือก่อเหตุเชื่อว่าเป็นคนในพื้นที่แต่ขอไม่เปิดเผยรายละเอียดเพราะว่าอยู่ระหว่างการสอบปากคำเพิ่มเติมเพื่อยืนยันถึงพฤติการบุคคลต้องสงสัยรายดังกล่าวว่าสอดคล้องกับข้อมูลที่ฝ่ายสืบสวนมีอยู่หรือไม่แล้วในสัปดาห์หน้าค่ะจะมีการประชุมติดตามความคืบหน้าทางคดีอีกครั้ง ส่วนมูลเหตุจูงใจตำรวจยังไม่ตัดประเด็นใดทิ้งทั้งเรื่องการประสงค์ต่อทรัพย์หรือการประสงค์ต่อการคุกคามทางเพศโดยอาจจะเป็นไปได้ทั้งเป็นกลุ่มมิจฉาชีพหรือคนที่มีปัญหาทางจิตก็มีการสั่งการให้ตำรวจยกระดับป้องกันให้มีสายตรวจประจำจุดทั้งในเครื่องแบบและนอกเครื่องแบบเฝ้าระวังจุดล่อแหลมให้มากขึ้นนอกจากนี้เองก็มีการประสานไปยังกระทรวงสาธารณสุขให้ตรวจสอบร้านจำหน่ายยาชนิดดังกล่าวอีกทางหนึ่งด้วยค่ะ สำหรับคดีนี้มีผู้เสียหายสองรายค่ะรายแรกเหตุการณ์เกิดขึ้น สิบห้า มิถุนายนรายที่สอง สิบเก้า มิถุนายนโดยจากการตรวจสอบน้ำดื่มของผู้เสียหายเพราะว่าในขวดน้ำมีส่วนผสมของสารไซลาซีน เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นสารที่ใช้ในการวางยาสลบสัตว์และเป็นยาควบคุมประชาชนทั่วไปไม่สามารถหาซื้อมาได้เองโดยยาจะออกฤทธิ์กระตุ้นระบบประสาทส่วนกลางและทั่วร่างกายมีฤทธิ์ทำให้ง่วงสลึมสลือไปจนถึงสลบขึ้นอยู่กับขนาดของยาที่ได้รับออกฤทธิ์นาน หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงค่ะ และสำหรับสารชนิดนี้จะมีทั้งแบบน้ำไม่มีสีและแบบผงและเมื่อใส่ยาลงไปในเครื่องดื่มแล้วจะไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงของสีและกลิ่นจึงทำให้มีการลักลอบนำไปใช้ในทางที่ผิดเพราะฉะนั้นประชาชนก็ต้องระมัดระวังดูแลตัวเองโดยตำรวจบอกว่าไม่ควรจะรับประทานอาหารหรือเครื่องดื่มจากคนแปลกหน้าเพราะอาจจะตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพได้แล้วก็กรณีของบรรดานักวิ่งคนที่ไปออกกำลังกายในสถานที่สาธารณะค่ะขวดน้ำให้พกติดตัวหรือว่าเก็บไว้ที่รถไม่ควรวางไว้ในจุดหนึ่งจุดใดที่คนทั่วไปสามารถสังเกตเห็นได้ค่ะ ขอบคุณที่ติดตาม TNN ช่อง สิบหก นะคะ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ เรายังมีวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกเพียบเลยล่ะค่ะ และถ้าคุณผู้ชมไม่อยากพลาดการติดตามรายการสด อย่าลืมนะคะ เพียงแค่เข้าไป Facebook TNN Live ค่ะ และยังมีช่องทางอื่นๆ ที่ทำให้คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการของเราได้ เพียงแค่กดลิงก์บริเวณใต้วิดีโอนี้ได้เลยค่ะ